ทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามแนละก็เข้ามาที่สมสบายดียิ้มเป็สาทุกคนเลยอันพอดีเมื่อวานนี้เท่าว่าสีนอนหน้าทุกคนเลยเออว่าจะว่าสีเซอร์เบตการทุกคนแต่ว่าเท่ากว่าสีไทยคลิปเฮ้พ่อพแม่พี่น้องที่จามเบิ้งนะแต่ว่าเท่าบริษัทที่ทำทุกคนเลยแต่ว่าเท่าท่านในสอง,สองแสเอนะทุกคนสำหรับไผูที่อยากเบิ้งกัเข้าไปเบิ้งน้ำสองแสเอได้ทุกคนเดี๋ยว่าเท่าเซอร์เบสและก็หาการน้ำคืนดีทุกคนเลย <c oughs> สองแสเขกามาได้เมื่อเลยทุกคนเลย เิ่ือนยูกิ้นข้าวมาทอดนี่ทุกคนเลยวันนี้นี่บ่อไล่เพิ่นออกมาทุกคนเลยไล่เพิ่งออกมาเลยเห้ได้หมานบ่คืนนี่นะหมานหมานฮะเพรได้ลุ้นยู่งเพรได้ลุ้นเพรได้ลุ้นยิ่ได้ปลาอีกตัวเด้ปลาได้ปลายิ่งได้ปลายิ่งสัสตีครับพ่อเอาสวัสดีเลยสวัสดีทุกคน ยังไม่ได้เมื่อได้ยังทาขีาา้เข่าน้ำมันร้อนมันพอเขาใหญ่เมื่อคืนนี้นนะี้ <c ười> ได้หรือีนะ <c ười> ได้หรือีนะเออถ้ายว่าอย่างที่ใครนะทุกคนที่เจอสินะมาไล่เหลฝนหยุดถิงทุกคนเลยฝนนั่นเอาเอาอกินเพื่อทุกคนเอาปุ้นเลยไปทุกคนพอดีมือมันก้อนนี้ยนะค่อยยิ่งกบตนะั้งแต่ว่ามันมีได้ทุกคนเลย มันน right? mm ี hmm. invers, ่น oui. ี ux, ux, ่ค่อยชุดลงไปแก้มือเดี๋ยวทุกคนเลยเอ๋คุณกามาครับผมเดี๋ยวชุดลงไปเบิร์นึ่งกันทุกคนเลกได้หรือบะได้เนาะแต่ว่าหน้านี่เป็นหน้าเอาทุกคนน่ะยิ่งมันนี้นะอันรอบก้อนแนวหน้าแบบที่มันยิ่งป่ะเดี๋ยวเ้าชุดลงไปยิ่งเดี๋ยวทุกคนเลยอันเดี๋ยวเกลี่ยก่อนมาให้เกลี่ย điều đó thật vô địch không có okay. Ồ, đợi thử đợi. Cả mà vạn nữa Cú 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 cu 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 Cú cú, cú, cú. เดี๋ยวเป็ดเอามาก่อนเป็ด้เขาปอยเลยเพราะว่าตะเข้าเขาขังเดว้ามาขึ้นมาเนี่ กูกูกูกเป็ดใกล้วัทอดก็มีลายเลือกทุกคนเลยมีแต่โตแบบพอดีอันนั้นนะทุกคนโยโยโย บักลงเด้อแล้วมาหมาบาํบบาบุษยไทยจะกินหนอนหุ่บ่บักจ้าวบุกเข้ามาทุคากคนเลยปลนะาอิูต้นหาพี่นะหมาบําบุษยไทยนี่ไปไหมมาบัดเกี่ยวเข้าได้ก็ใส่จุนนิดน้อยพวกนี้ทุกคนเลยกดดด็ดีมีเยอะใช่ไหมมา,มา,มาดีนี่ซอยไหมมาหน้ามือทุกคนเลยแจ็ะส์มันเลยบ่เลยมือว่านนี่แตถาก,ก้อนนี่เราได้กบตัวหนึ่งขอถาก้อนนี่นะี่ Là mì đây, mình mà làm gì thì bây hết hả tụm tám tám si tố hiện chưa si gì đây tổ với nhớ bây giờ được đây con này mất sảm tổ đây vì đi con này cái những người mất tận đứng lúc nằm đó chị hò mới cứ lên được con tận đứng đấy mỗi bạn này hiện like. hao tổ với bạn đấy bừng con bừng con มันจะหลักแล้วกรบในเบิ่งสตาร์ล็อกแรกๆทีน,นะข้าวป,ปอนผ้าเมื่อกี้นี่เห็นมันโดดลงอยู่บ่แถวนั้นนะโอ้ยบ,บ้าป่อยเล้จอบยิงอยู่ซำเกิดอะไรมาอ <c oughs> ย่งนี้นะมันยังไม่ได้สิห <c oughs> าซิไบดบบ้ปะมันลิฟต์ลงสอาสัมั ร้อยลิฟน oh, oh, ั่นเลยตัว้ผิเดยวทุกคนอโไกลไกลอ่ทุกเลยโบมันผมเห็นโบทุกคนเห็นโคบมันก็ดียวนึงลิฟลิฟมาอยู่นะมันมาได้แดดมันเลยโคบมี่ยวออกมา กบตเดียวทุกคนเลยห้ามไม่ดกันใช่เห็นมาาเลยสายมาหากราไม้มาทอดแล้วทุกคนเลยว้าสูงมันก็เอาเถอะเฮ้ยโนมนอ้อนแม่แคดุเลยปะสตกสูงสมันเอาแสะไี่เห็นแกงกไม้ทุกคน tổ kê của mình ở tím Đó xì mà hạ cút đập ơi Hạ cút ở đồn thương bác mi còi thương bác Bố kè lại nó không mắc kè kèng hôm nay là bác bí ấy bác sơ tàn ăn rồi bác Bác ơi bữa bác sơ ăn rồi bác bí Đen hoa lắm mà nhìn cốp đi được không Nhanh xấu gì Sao anh hả đấy đồ hết nó hiểu คือยูดานทุกคนยูดานคี่เลามึูนะกอนนยูดานสลายเลยทุกคนเลยเดี๋ยวสักมือก็จะเอาดานนะพี่เนาะแต่ย่อยู่มาดานนะเกาวนี้มีมีผู้ยอดกาวนี้มีมีผู้ย เล่นเศรษฐาหน้าไม้แก่งทุกคนเลยแก่งกับปิ้งเบนก้าวได้เนาะเฮ้เฮ้พ่อ, <c oughs> พอเฮาเอ็ดหูอเอาน้าไม้เฮ้เศรมากฉันมาเลยหน้าไม้ก็ได้หลายเตัวทุกคนเลยสีเอ็ดแก่งวันนี้นะหาตามแถวเดินเท่านี้พอได้กินเลย ทีแรกนะว่าสิปแกงน้ำน้าสาวน้าสาวขออึ้นเาซีปนะบ่ได้ไปครับเพเธออร่อยเอาให้มันเอากระซามาประแซมนเราคบไก่เดี๋ยวมนเดินางกันไปนเออใบเลยบ่เฮ้ยบอยู่นเลยบ่เดี๋ยวราไปยิงกบกับพี่านี่แดด đứa ngủ quá Lặp lặp đập cái bay được đúng Thôi rồi Đào con Thế thôi, lao hơn mọi người ะมามสูทุกสมะสะันี่ทนท่าเออคะอะไ,ไ่นี่กินแ่แกงน้งไม้สูตรของสอแอทัว่วเลยสูตรบางแอนะบางบางแองแล้วมาเอายาได้ติหนุยทุกคนบางเยอเฮ็ด,ดเพิ่์เป็ดอน,น,นี่ทุกคนนะจะนน่งกับยืดตัทางห้าพนัเสื้อน้ำต้มต้นไม้กับทางห้าอี กะนี่น้ำจะน่งต้มน้ำต้มน้ำไม้บอจะเป็นต้องเสือเ้อกีบิโนเขาจะบอกสุดของบางแอนี่มีใส่กบัาม,มาเลแหล่อันนี้กันหล่เล่ไนะมันเลแหล่เลยเามาเืเม่อนหะเอาอันนดมาทุากคนเดียรอปะกน,นี่แกงน้ำไม้ไม่สองแง่ทุกคนเลยนี่ต้มต้มละลาทุกคนไม่แกงแบบนี้ อันนี้เสื้อจะน่างนะุกเลยกิบกับปิงแบททุกคนเลยมาไหมปิงแบทเอามาตะวันนี่้ทกคนได้กมาทกคนไปข้าวหรมาทอดมาเลยาแทนลูกหายิงกบกะมีมันกยังมีกบจะวมันป่ายที่น่มดเพราะว่าในเห็นอยู่กบมันได้แรกก่อนทำแรกก่มา ข้าวมาทอดเลยคีโคิด,ดเล่นมั้ยว่แล้วำจรับ้ำาเออน้ำ ปิงแบกก็เปลงไม้้วคุณูปอร์มูกข่างมือทนี่คอคนไฟ่ก็เต้นฉันได้เขาอ้นมาได้องกินแล้วขากิมนองคนนาเงินมาแล้วมาบอยเยอะย เนาะเปิดก็เสียงอีมาซูมนะครับได้อาจารย์คือกระไนกระนี่มึงนะเรามันมีติ้งต่างออกไปเหลือแถมคือโง่กูวา้าวเคยมนะะ ปุ้นนี่คำเฮ็ดเองทุกคนนะกระปุ้นบีบอันนี้น่าจะน่าจะซื้อเอาโลเอานี่ในคระปุ้นนะนะเฮ็ดเอาไปนี่ฮะแล้วปิดลดสปีดอ่ะได้กี่กระปุ้นนะฟาตูกี้เดี๋ยวตูแต่นั่นเสนพทางงานนะปีเด็ด จับเขเองจับติยวขุณบน,นบ้านท่านคุณตีกิุนบงดล้เอากินไหมกระุิอลยชิมะปุนก็คุ่ขอ,ขอเฮ็ดเอ็นขึ้นนี่ไล่กินแต่ขึ้นนี่มันจักอมอนี่จับนังขึน ลงคลิปก็ลงคลิปมาได้ได้ของก็แจบเจอทุกคนเลยสมบูรบ์นบบเลยข้าสาวประเทศพุ่นพอซื้อพอซื้อมื่นหนึ่งที่บ้านพปะอืมซื้อมาแต่น้องน้องเินน้ำไหมคพอ,อน้ำนะน้ำมันไหลนุะ กินบ่กูเลยกินไม่กินข้นนนาวปะะ่ะไปกเลยเอากินข้าวกินน้ำอิ่มกับพ,อพอดดักผ่อนทุกคนนอนพักผ่อนอยู่น้อยจังเลยทุกคนเลยรีนแอบ่นเมอ้อเลยนะเพิ่นจอดรถอยู่ยหน้าเขาเจ้านี่เชิงนี้นะฝนกันหยางให้พ,พี่เสือรถฝนเลยกะขี่รถเมอ้อวันนี้เฮากระสิผ้าทุกคนมาหาปิดมาเข็บทุกคนนะมาเข็บอยู่ด้านหน้าเขานี้ยนผะมเข็บอยู่ด้านนาเนี้ยนะ ปิดเอาเมินเอาเมอเอาเว้นเอาเมื่อขายทุกคนเลยเขาเจ้าซื้อโลละโลละนะทุกคนโลโลละสิบ,บาทหรือว่าสิบห้าบาทประมาณนี้เลยมาเขียบนะ่้ือเลยมานน้อยหนาเดี๋ยวเอามาหาเลยนะทุกคนจุดแตะแล้วมาเขียบนะนะขนาดบริปิดอันเมื่อวานนี้นะ,น,าาะ,ะนะจุดตะเลยนะสุกเลยนี้นะมาเขนะียบจุดสุกข่าโก๊ทุกคนเลยนะตอนนีาาน้ก็ดิ นะสุกเลยน้ำมันะมนี้ก็นดิสุกเลย,ยขขกกลเดี๋ยวสุกข้ากุ๊บทุกคนเลยโซลัยมันจีแตะสุกทุกคนนะแตะแล้วก็สุกอยู่นะมาเข็บตาตีเด้เท่าสีเลือกเอาตัวที่มันตีตีเรี่ยวๆทุกคนเลยเพราะว่าแม่ค้าเพิ่งสร้างเื่าว่ามือวันอาทิตย์นะทุกคนเพิ่งจะเพิ่งเขาปิดไปขายให้นะ โอ้ยยื้อซุกเลยนี่ก็ดินะทุกคนสุกแล้วนี่ก็ดิปิด so ok แล้วก็นะสุกนะ so ok แล้วบีบเอาหนึ่งเมื่อกี้นะหัวหมูวับแล้วโอ้ทางนี้เด้ออ่าทางนี้ก็ตแตะมาเลยนะทางนี้ก็สซุกมากรแตะน้าทุกคนนะมอเขคนะสุกเลยสาบโนยน้ามานี่ก็ดิสุกอันนี้ก็ดโโโิโอ้ทุกเนาะเปิดเลยเอาไว้ปิดปอลทุกคนเลยนะมอเขคสุกมาเลย ปิดม่อคายกันดิอันนี้เป็นกกมเะเข็บเก้าเลยคน,น,คนเ,ลเลยกมบีคนนะปรับเรียบร้อยคนฮะนะอืมเกยโอ้ยหยุดลิดสิกะหายปะฮหอหายปะหายฮะฮหรอ เอาไปช่มาอู้มันสุกรู้มาจักตัวนั้นทุกคนเลยนะเบิกทรงนะทางนี้ก็ปเพาะตะปะเข็ดลูกกะหร่นะสุกแล้วมันอีกดิมีแต่มาสุกเลย

นี่ทุกคนสุกหลายโนยเลยนะโอ้ยซีมสิเราซีมใช่ไหมมันเปื่อยแล้วนะไว้ซีมเบ้างทุกคนหวานจะอ้อนชมแล้วมาเก็บนี่ปะ่ะเดี๋ยวเขาไปหาปีต่อ,อยก่อนยังหลายกกอยู่ทุกคนเข้าสีหาปีตัวที่มันตาตีเคยจะสุกแนละ้วกบกำปั้มนั่งทุกคนเลยนะ อ๋อมาเกลยอันนี้มันน่าจะยังยูหึงอยู่อันตัวที่มันใกล้ที่สุดเลยนะทุกคนเขาป่าเป็นเดี๋ยวมันสีเปื่อยนะจูโรยที่ผ่านมานีน่ยตัวนี้เตะเลยมันขี่รถมาจอดด้านหน้าเขาหนี้ได้มันขี่รถเขาจอดเขาจะนด้นานหน้านี่ <c ười> โอ้มีแต่มาสทุกคนอยู่นี่นสุกส่หลาย,ยนี่นะปีนมาเข็บบ้างไหมนะมาอนนี้ก็เท่านนนะอปนี่มาแกับเป็นมาอีกทุกคนปีน้ากระปงแล้วนี่อันน่มานี่ก็ได้ท็อปดกเล้ว,นลลวนคนีเทิรบม,ม,มีนะ กกนี่เหรอกระปุกได้ปีหนึ่งสองปีมาเคลมสมิ่นนะเยอะว้าะมาในกระเตะเลยกกนี่สูบหลายนะทุกคนเลยนะตาตี้หลายมันสูบหลายนะกกนี้นี่จะมาเคลมต๋าตี้นะมี่กระตี้เลยประจักษ์ตีเลย นาตันนี้กันดิเดี๋ยวเอามา้ยิ่เอาทุกคนเลยฟีตันนี้ตีเลยนะเี่งเลยน่มาในกันดิพอทถอน้อยหน่าต้นน้อยหนาของบุทองนี่ปพาเถอะทุกคนเลยมาง่ายเลยดกใช้ได้ทุกคนเลยนี่น่ามาในกันตีเลยยังมีคักก็เลยพูดตีเลยนะหลายหน่อยเลยมาชุกหลายป่นะมาตัเอ้า สุเส no oh, so so ือมาสุกมาสุกตัวนี้อ๋อก้อนนี่มาสุกทุกคนเลยเอาเก็บมาเก็บกันเือว่าเก็บมีลายไปเร้่อทุกคนเอารอบนี้เอาลเมื่อขายได้เพราะว่าเอามือกิดเลยซื้อนันซุกตัวนี้กินมาไรซุกแลยนะป้าตัวนั่นซุกเลยมาเก็บตัวนี้สุกทุกคนลายน้อยที่ได้สุกเลยลายน้อยแล้วแต่ว่า นดี๋ยวฮาสกินมาเขตยบนี้ทุกคนนี่ตันสุกแล้วฮ่าสกินให้เิ่นะสดลเลยสุปจัต้นมันเทุกคนสุอจัต้นมันมันหวาเนี่รี่หึงอองตันนี่เฮาสกินเลยทุกคน,นส,สุก,ก,สสสกสจัดต้นมันน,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 นี่โทหนำไม่าปับ๊บใช่

Hmm. Hmm. Năm hmm. Hmm, ta. Ừ. Nắm khôn vỏ lên Ừ. Ừ. เดี๋ยวบัรนี้เขาก็สิเดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเพิ่มอะไรเพิ่มยูคุณทุกนะเดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็สิฝานี้ก่อนทุกคนเลก่อนอื่นกับบรทอนกับขอโคม,มก็พบเจอแม่พี่น,พน้องทุกท่านที่เข้ามาที่สามและก็เข้ามาเป็นตังใจให้บทรรทอนทุกคนเลยพอากาดในคลิปต่อไปทุกคนเลยสวัสดี